ทีหนึ่งสวัสดีครับผม
อีเวนต์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
มาร้องเพลงโชว์ skill ใหม่
skill ใหม่คือร้องร้องร้องไปเกือบสิบเพลงห้าทีร้องไม่จบต้องบอกว่าวันนี้จริงๆมันเป็นแบบงานที่ว่าเราอยากมาสนุกสนุกอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบวันนี้ตัวผมไม่ค่อยไม่ค่อยพร้อมร้องเพลงล่าสุดไปแหกปากวากแล้วไม่ได้
ห้านาทีกี่เพลง โอ้โห เออ
warm มันก็เจ็บคอหน่อยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็ก็มาร้องแบบเสียงใหญ่ๆสนุกสนุกสบายๆอะไรเงี้ยผมจริงๆอยากมาร่วมงานมาสนุกได้เจอแบบทุกคนที่มาให้กำลังใจก็แบบดีใจมากๆวันนี้ครับ
อืม อย่างเวลาเรามาทีไรก็คือแฟนคลับตามมาตลอดเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีใจไม่มีคำไหนเลยต้องรู้สึกว่าแบบขอบคุณ แฟนคลับทุกคนมากๆเลยเรียกว่าเป็นเพื่อนๆดีกว่าเพราะว่าคือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบอะไรเราดีใจมากอ่ะมันเป็นถือว่าโชคดีมากแล้วก็หลายๆอย่างที่แบบมีคนแบบว่าช่วย support เราสนับสนุนเราแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้
ครับอย่างปกติมีพวงมาลัยอะไรแบบนี้ไหม
มันก็มีมีบ้างแต่ของผมเนี่ยจะเน้นเป็นพวงมาลัยตลกตลกน่ารักอะไรเงี้ยเหมือนถ้าไม่ได้งานมาของเกงนี้ก็อาจจะเป็นกางเกงลิงเยอะมาก <laughs> ใช่เพราะว่าผมจะขอเป็นของที่ใช้ได้จริงๆผมเนี่ยจะไม่ไม่แบบตอนหลังเนี่ยก็เราก็จะบอกตรงหลายคนอาจจะไม่ค่อยกล้าบอกแต่เวลาผมแบบได้ดอกไม้ได้อะไรพวกนี้ผมอาจจะแบบชอบแต่มันเก็บไม่ได้เพราะดอกไม้มาสองสามวันสักแป๊บมันเหม็นหรือมันเน่าสุดท้ายเราก็ต้องทิ้ง
เออ จริงเหรอ อ๋อ อ่า อย่าง
ผมก็จะเป็นของตรงผมจะขอเสื้อยืดกางเกงแล้วกางเกงลิงครับใช่
อะไรที่เคยได้มาแล้วแปลกที่สุด
แปลกมีเยอะมาก ถ้าของแปลกเนี่ยผมเคยได้ยันแบบสัตว์เลี้ยงแปลกๆซึ่งรู้สึกว่าแบบว่าไม่ผมไม่ไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าแบบกลัวว่าแบบมันเป็นตัวอย่างที่แบบอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีมากแล้วเดี๋ยวไปทำตามกัน
อ่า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 เดี๋ยวก็ ตา
ผมรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ยผมของกางเกงในเนี่ยดีใจแล้ว <laughs> ของเกงในเสื้อยืด เพราะว่ามันได้เอามาใช้จริง อย่างน้อยมันได้ใส่ได้อะไรจริง แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันดีด้วยนะใส่ไปใส่เสื้อยืดที่แบบ เอฟ ซี ให้เงี้ยมันก็น่ารักดีแล้วเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้ให้เราด้วย
แสดงว่าเราใส่ใจเราก็คือวนใส่อยู่
วนใส่เพราะว่าใส่จริงผมใช้จริงใช้ทุกใช้ทุกอันเลยบ็อกซ่งบ็อกเซอร์อะไรเนี่ยชอบมากๆเลยครับผม
เออแล้วถ้าหลังจากนี้ถ้าเกิดคนอยากจะมาให้อยากจะได้อะไรประมาณนี้เหรอ
ก็ ประมาณนี้แหละคือจริงๆไม่ไม่ต้องมีอะไรให้ผมก็ไม่เป็นไรเลยแค่แบบมาเนี่ยผมก็ดีใจมากแล้วเพราะว่ามันก็รบกวนเวลาของหลายๆคนด้วยแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นวันหยุดด้วยนะก็ดีใจที่แบบทุกคนมาแล้วก็อยากให้มาแบบว่าไม่ต้องลำบากอ่ะใครว่างก็ค่อยมาใครไม่ว่างก็คือดูเวลาผมไลฟ์สดหรืออะไรแค่นี้แล้วก็มีมีความสุขมากๆแล้วใช่ฮะ
อย่างเราเขินนะที่แบบว่าอย่างวันนี้ออกอีเวนต์ก็คือใส่เกง
ชิน <laughs> ผมชิน ต้องบอกว่าชิน เพราะว่าปกติใส่บ็อกเซอร์ขึ้นแบบว่าเราชอบใส่กางเกงขาสั้นอยู่แล้ว รองเท้าแตะสบายๆ
เออ
วันนี้ก็ได้มางานเปิดตัวเดินทั้งหมดก็ใส่บ็อกเซอร์มาเลย ขี่มอไซค์มาด้วยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแปลกตลกดีครับผม
เออ
ใช่ สนุกดีด้วย
อ่ะสุดท้ายอย่าผมว่าอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับไหมที่แบบว่ามารอเราหรืออะไรแบบติดตามเรามาตลอดเลย support เรามาตลอด
ผมวันนี้ต้องขอบคุณงาน จี คิว ก่อนเลยนะ เพราะว่ากับ จี คิว เนี่ยแบรนด์เนี้ยผมได้เคยร่วมงานกันมานานแล้วด้วย ตั้งแต่ช่วงที่ผมแบบกลับมาทำงานแรกๆเลยอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากที่นึกถึงกันนะครับ แล้วก็วันนี้ให้โอกาสได้มาลองนวัตกรรมใหม่กางเกง ก็อย่าลืมด้วยผมฝากกางเกงของ จี คิว ตอนนี้ด้วยเขามีนวัตกรรมใหม่คือเป็นกางเกงยีน
ครับ
แต่ว่ามันใส่สบายมากๆนะครับ เพราะว่าเขามีแบบว่า ไอตัวที่แบบทำให้มันมีความเย็นข้างในได้ด้วย แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณจริงคือทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในตอนร้องเพลง แล้วก็อยู่กันถึงจบงานนี้ก็แบบมีความสุขมากๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนกันครับผม
อย่างเมื่อกี้เราดูเหมือนว่าเราอินกับการร้องเพลงซิงเกิลมันจะมีอีกไหม
อืมอืมอืม ซิงเกิลเนี่ยอยากมีมากต้องบอกว่าเวลาผมร้องเพลงก็จะเป็นอาจจะเป็นอีก feel นึงหน่อยอะไรเงี้ยก็พยายามอยากตั้งใจร้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมยังไม่ได้มืออาชีพขั้นที่แบบว่ารู้ว่าเสียงมันอยู่ตรงไหนเลยอาจดูเครียดหน่อยคือพออยู่บนเวทีเนี่ยไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันไม่ได้ยินเสียงตัวเองครับก็เลยต้องเดินเดินหาแล้วก็เดินเก๊กเก๊กแบบหาเสียงไงว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะเราไม่มีไอ
เออ เออ อ๋อเดินหาเดินหาคีย์ อ่ะ in-ear
ear อะไรใส่พวกเนี้ยนะก็คือใช่ใช่มันอยู่ข้างบนมันไม่ได้ยินเสียงนะบางทีอ่ะมันเพราะเสียงมันดังมากอะไรเงี้ยครับผมก็ก็เลยเดินหาเสียงไม่ใช่เลยเดินหาว่าเสียงมันออกตรงไหนนั่นแหละใช่แต่ถ้ามืออาชีพว่าจะร้องกันแบบอ่องปังๆไปเลยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อเหรอ อ๋อ เออเออเออซิงเกิลที่เราเล็งจะออกครั้งต่อไปเนี่ยเราจะให้มัน mass ขึ้นไหมหรือว่าจะเป็นแนวไหนที่เราอยากเราที่อยากจะทำอีกวางไปเลย
คือคือต้องบอกว่าเพลงเนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมทำทำมาเยอะมากทำมาเยอะมากจนจนจนผมไม่อยากคิดแล้วว่าต้องทำแบบไหนแล้วคนจะฟังผมรู้สึกว่าเดาไม่ได้จริงๆนะครับดนตรีกับเพลงเนี่ยต้องถ้าทางที่ดีสุดแล้วมันมีโอกาสที่จะไปได้สุดเนี่ยคือน่าจะต้องทำบ่อยๆ
เออ อ่า
ทำบ่อยๆทำบ่อยๆหรือว่าถ้าเปลี่ยนทำไม่ได้แล้วเราก็สมมติเราซื้อลิขสิทธิ์ของค่ายไหนไว้แล้วก็ร้องเพลงที่มันเคยดังมาอยู่แล้วอ่ะน่าจะง่ายสุดเพราะไปแต่งใหม่เราก็ไม่ได้มีฝีมือที่แบบจะทำให้มันดีได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ คือคือตอนทำเพลงนี่คือเราลงทุนเองหมดเลยทุกอย่าง
ลงทุนเองผมชอบลงทุนเองทำเพลงเอง
เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดทั้งมวลถึงเจ็ดหลักไหม
เกินครับผมทำทำเพลงเนี่ยถ้าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเอ้ยจะหลังมาเท่าไหร่นะหลัก
จริงเหรอ เจ็ดหลักหนึ่งล้าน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 เกินเหรอ
อ๋ออ๋อเกินเกินอยู่แล้วเพราะว่าต้องบอกว่าเพลงหนึ่งเนี่ยเหมือนถ้าแต่ก่อนเนี่ยที่ผมทำเนี่ย เอ็ม วี เดียวเนี่ยบางทีมันก็สามสี่แสนแล้วนะผมรู้สึกว่าสำหรับผมตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วตอนนั้นเรานึกว่ามันต้องทำอะไรให้แบบว่าให้มันดี
เออ
สุดท้ายผมทำลงทุนให้ตายสุดท้ายตอนนั้นไปร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงใช้โทรศัพท์ถ่ายโอ้คนดูเยอะกว่าอีกก็คือผมเลยบอกว่า
เออ
ทำเพลงไม่ต้องไปลงทุนมันเยอะขอให้แบบว่าทำเรื่อยๆร้องให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ถ้าวันหนึ่งมันมีคนฟังเดี๋ยวก็คงมีเองแหละอะไรเงี้ย
ตัวเรา เออแต่ว่าเราไม่ท้อก็คือเดินหน้าทำต่อไปแหละเรื่องซิงเกิล
ท้อแน่นอนอยู่แล้วครับผม <laughs> แต่ว่าก็ก็หาเพลงอื่นที่เอ้ยหาอย่างอื่นด้วยที่ว่าเราทำแล้วมันมันได้อะไรกลับมาด้วยอะไรเงี้ยก็ทำสลับสลับกันไปเพลงมันคือคือเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็ถ้ามีใครสนับสนุนแบบว่าชอบด้วยก็จะดีใจมากๆเลย
อ่า
อืม
อ่าล่าสุดกามินเนาะกลับมา
อะไรนะฮะ
เกาหลีอีกรอบแล้วกามินกลับ
กลับมากามินกลับมาแล้ว
ครับผมกลับมา ดีดีครับผมกลับมาก็กินส้มตำทุกวัน
อ้าว
เมื่อเช้าก่อนมาก็ซื้อส้มตำกิน <laughs> ส้มตำปูปลาร้าด้วยใช่ก็ดีฮะเป็นอะไรที่ว่าการกลับมา รอบสองรอบสามนี่คือว่าเป็นการปรับตัวที่แบบน่ารักขึ้นมากๆในหลายๆมุมอะนะคือสบายๆขึ้นแล้วก็คือเอาจริงๆอ่ะผมก็เขาก็คุยตลอดนะว่าเราอยู่กันมาได้เท่านี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดนะที่แบบยังมี เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนอยู่มันนานมากนะครับมันไม่ใช่แป๊บเดียวนะนี่มันก็หกหกเดือนนะตั้งแต่มกราที่พาทุกคนไปรู้จักแล้วก็ทุกคนยังยังให้โอกาสยังติดตาม ยังชอบยังแบบดูเราอยู่บ้างอะเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็มีงานที่ยังมีโอกาสให้เราทำอยู่ก็ต้องแบบขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณไงขอบคุณทุกๆคนนั่นแหละที่แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนกันเงี้ยขอบคุณทุกงานด้วยทุกลูกค้าทุกคนด้วยครับผม
อย่างเขาเล่าให้ฟังไหมครับว่าครอบครัวเขาแบบว่าพูดอะไรถึงเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่าตัวผมก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเข้ารู้ลึกอะไรถึงครอบครัวเขามากเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เรื่องง่ายอะนะที่แบบว่าเราจะรู้กันหรือว่าอะไรที่พร้อมไม่พร้อมเนี่ยเราก็ต้องน่าจะต้องใช้เวลาหลายๆอย่างมันเร่งรีบมากไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมใช่
อ่าอ่า
แม็กเรามองไว้แบบโอกาสที่จะไปมีเร็วๆนี้ไหมหรือว่า
โอกาสที่จะไปเนี่ยจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะไปหลายครั้งอยู่นั่นแหละแต่ว่าสำสำหรับผมผมมองว่าเรื่องพวกนี้ถ้าให้มันเป็นไปถ้าสำหรับตัวคนที่คุยกันจริงๆอ่ะมันรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องเร่งรีบในเรื่องใดต่างๆนะแค่ว่าเรารู้สึกดีถ้าวันหนึ่งมันมีโอกาสหรือวันหนึ่งเราจะเริ่มไปพร้อมทุกคนได้เจอได้อะไรมันก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวก็ต้องเจอมันไม่น่าเป็นสิ่งที่แบบเร่งรีบปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติตามเหมือนที่เราคนทั่วๆไปคบกันเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
อย่างทุกวันนี้ก็คือเรามีความสุขที่เราได้เขามีเขาเป็นแฟน
มีความสุข มีความสุขมากที่แบบว่าได้ได้รู้จักเขาได้รู้จักอีกหลายๆคนได้รู้จักมิตรภาพได้กลับมาขยันทำงานถึงจะเริ่มขี้เกียจแล้วบ้างแต่ว่าก็ก็คือแบบดีใจได้รู้จักเพื่อนๆหลายคนได้มีโอกาสที่ทุกคนได้มาร่วมงานกันวันนี้มาแบบเสียเวลามาเจอกันซื้อของมาให้ซื้อขนมมาให้มีความสุขมากครับ
เออ ครับ อย่างอย่างเวลาเราขี้เกียจเนี้ยเรามีการมินเขามีเตือนเราไหมว่าเฮ้ยไปเถอะ
ก็ผมจะมองว่าตอนนี้ผมอยากแบบดึงครอบครัวดึงหลานดึงอะไรมาทำงานเพราะว่ามันเป็นเราพอเรามีทีมงานปุ๊บเนี่ยเราขี้เกียจไม่ค่อยได้ก็มีความสุขตรงเนี้ยครับก็ที่ว่าเรากำลังก็มันก็เป็นตามวัยนั่นแหละที่ว่าสุดท้ายพอคนเราอายุโตขึ้นก็ต้องรู้ว่ามันต้องมีวางแผนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า ก็คือก็คือว่าเราไม่เอาอีกแล้วแบบเรื่องหยุดทำงานไม่เอาแล้วเราต่างจากนี้เราจะตั้งใจจริงจริงๆแล้ว
ไม่กล้ารับปากเหมือนกันแต่ว่าก็คือจะทำให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดทำให้แบบทุกๆอย่างมันแบบดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับผมใช่
เออ
อาล่าสุดไฮไลท์กับพี่ไผ่กับพี่ไผ่แล้วมีของของเพลงอะไรให้
อะไรนะครับ
ด้วยไฮไลท์กับพี่ไผ่พงศธรอ่า
อ๋อพี่ไผ่ต้องบอกว่าวันนั้นที่พี่ไผ่มาเนี่ยหลายคนกังวลว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ผมต้องบอกว่าสินค้าของพี่ไผ่เนี่ยเขาพี่ไผ่พงศธรอ่ะนะคือสินค้าเขาแบบ มันได้มาตรฐานดีมากๆแล้วก็อยู่ในแบบ shelf ในอะไรที่แบบเทียบเทียบเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เจอพี่เขาแล้วที่สำคัญสุดคือ เอฟ ซี แฟนคลับพี่เขาอ่ะเยอะมากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงพี่เขาหรืออะไรเงี้ยเขาเลยสนับสนุนในไลฟ์วันนั้นกันเยอะมากก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พี่ไผ่ด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำเพลงก็เป็นอะไรที่ผมว่าน่ารักมากรอพี่เขาว่างรอทีมงานของพี่เขาว่างถ้าเขาให้โอกาสได้แต่งเพลงน่ารักมาผมก็อยากลองร้องเหมือนกันแล้วก็ได้ให้กามินเขาร้องด้วยผมว่าเป็นอะไรที่แบบน่าจะน่ารักดีนะอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่การมินก็เตะเป๊ะเป๊ะอยู่นะวันนี้
ต้องบอกว่าเขาเต้นเป๊ะอยู่แล้วเขาถ้าเต้นจริงจังเขามีเวลาซ้อมความจำอะไรเขาดีมากเขาจำท่าเต้นอะไรเร็วกว่าคนทั่วๆไปด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ เพราะเขาอยู่กับวงการเต้นมาตลอดชีวิตนั่นแหละ
อย่าง อย่างทุกวันนี้เราอยู่กับเขาอย่างเงี้ยเรามีปัญหาเรื่องการสื่อสารอะไรไหมเข้าใจกันไหม
ไม่มีครับผมผมต้องบอกว่าการสื่อสารไม่มีแปลกดีด้วยเหมือนเพิ่มภาษาสื่อสารเพิ่มมา <laughs> เป็นภาษาเข้าใจกันเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นทั้งคู่ที่ว่าจะต้องแบบว่ามาพยายาม
เออเออเออ
ฝึกภาษาของใครของใครเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันแล้วก็ผมรู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้ต้องคุยกันถึงขั้นที่แบบว่า จริงจังมากต้องมีข้อมูลอะไรที่มันแบบอ่ะถ้าพอมันมีข้อมูลอะไรที่ต้องจริงจังหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีใช้พวก translate ช่วยกันบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในชีวิตประจำวันมันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวผมก็จะพยายามปรับตัวให้มันดีขึ้นตัวเขาก็น่ารักน่ารักกันทุกวันมันก็อยู่ก็มีความสุขมากๆแล้วครับผม
โอเค โอเคเนาะ ประมาณนี้
ขอบคุณครับ